ก็ค่ะเมื่อาาสองตั้งเชเสค่ะค่าเป็นใจมากะอ่าวันมื้ก็ติมาสิบล้านเนี่ปันจาวาสุิงก็เหรอมวยเดียวติมาเผอดีล่ะเซนตุนะเลเซนตุที่ก็มันตีเป็นรองอันเขาติมาตีจ้าเตี้ยมนะติจ้าเตี้ยมติจ้าองเอาจาวาจิวอันจะถือจาวา,าสุงก็เนะนาะเอ่อในในไหนเขาตีมีไว้อยู่ร้อยสองรนะ้อยกันนะเอ่าหลังเออนหะลังเออเข้มตื้นไอ้ที่ก็ S 1> <S 1> เออ,อวนอหังโคคาลคะเตคาตินเนปาปะนอสองไลเนาะอนัองสุดเนาะเออเฮาติแลมบิวไออิ न, นเทลลิเจก न, न, ะเนาะแต่ก็ติเนาะจาวาเบสิคคลาสก็ขะก็อย่ามาตั๊ดจึดกว่าเนาะตังนี้สังเนาะตังสถาน2 3เลยเนาะเนาะแต่เฮาติมาเรียนจาวาสุ่ยนะบ่ฮอมไปเลยจาวาเอ่อเบสิคลิลนี่แต่ก็อ่ามันเตรียมไข่ยากไว้เนาะติต้นน่ะติก็คาติมก่อนรับปันสังเกี่ยวเรตังลงจับอะพิสิคานะ นะครับถ้าอยากจะทำนะโครงสร้าง new project อันงั้นนะ new project เอ่อยังไม่ได้ข้ามไปมาเหตุฟูตาสังเว่นะคัอดีให้โครงสร้างฟูตาปันตีดๆค่ะนะ Java Swing นะครับทำไมนะ Java Swing ไ้คลิกแค่ new คัอดีว่า Java Swing นะ Java Swing นะครับแล้วก็เอ่อคัอดีมาปันอ่า okay, thì mắt bắn phong gói lên, cắt đi mắt bắn mặt chân nắp, phát chào a swing mặt chân nắp. Mân gom a ti chào swing, Fast Java swing, nắp hoa gọt đi mặt mi vân gây Mi vân eh, sulu, A đi mặt sulu sợ. Do đó mặt sợ. Mọi người gọi lấy cắt nắp kem mặt kem sulu kem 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 Nó สาหตที <accurately S 2> ่เข <ics> okay, yeah, okay, okay. so ้มหรือปืนน้องก็ปืนมันก็เป็น lts นะโอเคพื่นนก็เข้ามาด้ advanced setting ค่ะ anti จมาโอเคเหตุทีก็เข้มนียอะนะแี่ท้าี่เขามานลึกปัญจาวากค่ะนะฮัมทูลก่อนลึกปัญญังก็ create เนก่อนยนะ create เนียก่อลแแต่มันก็ตี n นมปัันะแต่เอามันติเป็น project เอา s e หรอ p r o จ e c t java นะเพราะมันปิดเจ้านก็มันตีเนมปันคดใจนะ ปัวามาเจอจดีกิสาวฮาดีก็มันดีในเว็บปนอัว่าสตีดไวเมนเนี่ยคะนะปัวนะปัวเคจอมข้าเนี่ยที่ก็ขาได้ค่าปันเซอร์ฮัดขาได้ค่าปันเฮียงให้เจอตือจีดีกิซาาอยกควาอินดิิก็ให้เป็นดิทัสฟาชนกันนะก็เปิดสังวานนะเนี่ยอยากใหสตีดไวเมนเจนนั่นก็ดออโต้เจีเนี่ยนะมันดีเตรียมไลยพวกเจะจีกิซา โอเคสท้ยเนี่ยค่าปฏิมาถ่าเป็นหมดขข้นแค่ข้าวค่า็ติมาท่านเป็ียนหมดขข้นแค่ข้าวนะค่าิช่นะถ่อนเปลี่ยนหมวดเขินข้าแล้วค่าติมาเห็นปฏิสติวาหมเงินนะก็เอามาเตรียมว่าเมยเนี่ยก็ไ่ลนะปฏิสติวาไมเงินป่กันนั้นนันมันไม่ติดพิมาใจข้านะปฏิสติวายไสตริงนะ array argument เนี่ยการคุยกัปุกข้ามาเจอปมาเจอจีดีกีสาวห้าเหมือนข้าในที่ก่เนาะ มันติดปิมพนอย่างครสติไว้ยใม่เน่ยก็เลยนะตปฤติก็มันติดป็นพนไว้ต่อฟ้าดาวเนี่ยนะอมตัเตียมก็เลยเอาเนี่ยนะอในก็มาฟังบันเองค่าลรอเพราะมันจะเจดีกี่สาฮนะ latest e n e i g y ในจีนนะเาตีมาเห็นที่เตี้ยไหมมันติมออกมาเป็นอย่างครา rent pattern ไรค่ะนะเพราะมันออกมาเป็น rent pattern ในป่องว่านในเขาตี rent program h o g ไ l โอเคโอเคสั้นในก็นะมันก็อ่าคยง่ายกันนัจะว่า project ์ก i ก็ก่นะหรือว่าเาตีก่อจ กลาสอันจูมจาวาสเขอเขียนไ้ค่านะโอเคฮาตดีคือนะาตีมาในปันนกสายหมายหนึ่งอ่อนตางานะหมายเนึ่งในฮาติมาของสารนะฟริอ็อบเจกต์เหรจีฟริงออบเจกต์เทนเนปันเลยครันะค่าตีมาเตียมไม่ติดไทยนะแต่เป็นนกรายหมายเน่เลาอันัมันก็ง่ายง่ายแก่นะจีฟรินะมันติมีวิาตีจาวาแอสโตสซิงนะเขาก็มาติดปันอันเตเนก็มันตีอินพุตปันค่ากว่านะจีฟริค่าติว่าฟริเนี่ยนะนิวจีฟร นะเอ่อบ่เฮ็ดเจียวในกวนสวัตตาคาติมาปันชื่อใต้แต้มนะเนาะมันติว่าคาติมาเตียมว่าอ่หมเมานยก็นะยก็นะมันได้มันจะัข้างก็นะก็ยงินมามือมอ16 1จนก็จําดเนก็ไว้กันค่ะโอเคปัวเฮามาเฮ็ดยนีอ่ตงมเตมปันอันว่ายค่ะว่ามันจมานปันนะ นะโอเคสัมปัว่าเขาเยาสองดวงไหนนี่ก็เขาเรียด้วค่ะมันก็ตีเนมาปันเขาวนตัวอันค่ะอืมนะ <c oughs> มันเตรียมข่้แอดอินก็แล้อก็เปส่งสั่งน,นะก็เปุ่เอ่อเขาไปมาเห็ดไส้มันเนี่ยนะวายวาเนี่ยข้าตีม่เห็ดไส้มันเอาเนี่ยนะตีหือเห็ดไส้มันนตีจีฟิงอะไรนะข้าตีม่เห็ดไส้มันเนี่ยไค่ยเฟิงตัดซัดไส้สเนี่ยก็ะนะ ก็นักเขามาเ e อร์เป็นวิทย์เล่ทางให้มันไหนก็เลยนะสั้ไซอะสัปปะไฟไซกันมันก็ตีมีตั้งนํ่ข้าเนาะขามาเจออันย้อนวิเล่ท้งให้เลยก็ดียวนะนั่นก็มาเจอไตมันชินไหนก็เลยเนาะสัไซเนะเขาตีมาเจอไตมันชินไหนว่าไตมันชินไหนว่าวมากนก็เขาทีขหันเก่งกัเนาะขาวว่า new ไตมันชินเนยก็เนาะ มันจำติดปีนไว้ที่นูจีดบลจาวาโตอีบลูดนะจาวาสวิงเนี่ยเนาะมันกว่ามันจะว่ามันกว่ามีเทียมไว้กูอันอันกันนะบางอันอันมีไว้ที่จาวาอีดบลูีมันก็กว่าห้องเจมาเขินใจก็เนาะจาวาอีดบลูแต่าดีว่านะาต่งกว้างมันคาดีมาเซเวมอเคเรียนห้าปักนะตั้งสูงมันทั้งสามปากเลยคาดีเนาะพวกได้สองเจอค่าเขากันมาเรียนด้วยอืมมันก็ติดีเลยมาใครก็ လိုက်ပင် ਸੰ ခါန ਲੈ ပင်ချာ ዋ سوئ င်ဟာ ཕੱਜ ာ ዋ سوئ င်ငေါခလာမတည်ມັນティမ့်ໄປမီទូលិកစံနကပယ်ခါကွန်ໄປမတ်ဆာဝဲဆောင်းကိုအကေမကောဇာနာမော်ဖက်ချာ ዋ سوئ င်နာစမတ်ပူမတီလေစမတ်ပူမတီတဲနော်သံတဲခါမတန်စံကောມັນတည်မပူမတီထိုင်ကောနာဒါมันပင်မော်ဖက်ချာ ዋ سوئ င်နာစစိုင်းလိုက်ဇမ်နဲ့ခါခန်မကောတန်တဲတူတိုင်မန်ရှိနေအကက္ကမဝါနာအာဝစ်မန်ဟာပတ်ဟိုင်မန်3ပတ်နဲ့ခါလို ยลก็สัตว์ปี True ในปอง่าเนี่ยข้าติเในบันวนตัวข้าเนี่ยนะปว้วามีหลายนะปว้วมีหลายเนี่ยเนาะมันซํำตินเนบันข้าเลยนะข้าติมาเรีนดีนะข้าติมาเรียนดีหนละังจากข้าเขามาเร,น,น,าาาเรนเนี่ยมันตินมนันเหนบันก็นะเรยนดีเรยนยากข้านะมันตินมันเหน็บันก็เลยนะก็เปื่อนไหนแน่เนี่ยก็ติข้าเขาติไน,นหลิมอันวน่าสัตว์ปีศาเป็น True หลายข้านะโอเคก็ยากกว่าข้านะ เน้ทจาวาสุนยังไมมีรองหลักหลายไว้อันหนึ่งนะสเ่า่าเขามาปิกเปียดวนตัวเขาเนี่ยปรแกรมข้ามันเย่ากับเานะเพาะว่าปลดกรเขาเย่ากันเนี่ปองวานเนี่ยติดไท้ก็มมันถี่ไม่เป็นเหมือครนะติมเน่เนี่ยมาวันสต็อปเนี่ยเขาน้อยติดใต้กรนซเน่นะมันจะได้ออกมาเป็นข่าว่าอกซิเนี่ยก็กลยกามันออกมาเป็นปองวานเน่ยเนาะมันตึกกว่าแวร์นไว้อะเขากลัวสปันเย่าก็มันตึกกว่าแร์นไว้อะนะเออปัวเขาติดปัวเขาแค่เกเป็นรวงหลายเลยก็ ทำแตไล่มาเตอร์ด้อันว่เนะตัสัตว์ฟอร์ดลุ่ออปชันเป็นเจเฟย์ตันะเอซิตออนลนะาไว้่าปองนี้นะค่าติมาค่าติมาเรียนขึ้นอ่าอยาก็ค่าติมาปิดกับกเนมมันก็ตีอกันะอาชีเลี้ยงเลี้ยงอันวา s t o ป p g มาเนาะติดตอไอ้า p r o c e s ชเอ้ exit c o e นะแต่ที่มันจิเป็นลายอันอันค่าของมาเจ้าตื้ออันว่าของสร้างจีฟรย์ออบเจกต์นะติดท้ายค่าเราค่าของมาของสร้างจีฟรย์ออบเจกต์ทั้งหลายนะมันจิเป็นอันเขาเกิดอิสตันไว้ก่อนนะอ่าลายคั้นตีมาของสร้างเกสตังอันง่าเราเมนทูเนี่ยนะคขาว่าเมนทูนี่ยนะเมนทูหลายตั้งขั้นตีมาเห็นอิสตันไว้ดีจีฟรย์นะเพราะว่าอิสตันเลีวไหนนะต้นตาค่าขั้นตีมาอ่าเรีนโปรแกรมดี่ก็จะเล่นมีเมนมาตัดค่านะ มีมาตเนาะยกก็นี่ค่าเขาทำดีถือเซร์นะอ่าจีเฟรนไงเนี่ยเนาะในมันมีไว้อันวาเนาะอ่าจืออันจือในข้นนะอ่าสองเจ้าข้าสองเจอาข้ามีออปเจนมันเนี่ยค่าก็เะิรเฟรนตัวซั e ไซเฟรนตัวเซอร์วิซเบรเฟนตัวซิด์อ่าทรัฟเฟิลกรุสออปเปอเรชันได้เนาะคืการที่้เนี่ค่าถึงมาเตอเมนอย่างแคว่านาซัตไซเนี่ยไปไน่เนะก็เปิ่สองเนาะกว่าเิ่งมีมาเตอร์ามันตีเป็นไว้อันวาอ่าม สติมเมนะผัวเป็นสติมตตดเลยจิ่มันดกว่าฟองจะนันสติมมดไ์อนที่มันติเป็นอรองจาวาปิสิค่นะก็เป็นในคตีมาเหิสันะคตีมาของน่นนสตามันก็ตับเลกฟรีนะนั่นก็ค่าข้ามาหิจีนะมันม่คมาใกล้กัเลยค่เนาะเขามาว่าเมนตูนะเมนตูอีกอย่างหนิเนี่ยก็นะเขาว่าเมนตูตัวตวิสซเนี่ยก็เลยใ็คั่คีคๆมานี่จอมนกไลเจ้าดืจอมกนสุดตาเขาเลยนะ ตับลิกนี่ยข้าตมาให้สั่งนะตับลิกเนี่ยเข้ามาม่ดูเนี่ยก็นะนะข้าก็ติมาใับสังไว้เองก็นะข้าตีมาให้สงันะนะสงที่ไทยเนี่ยข้าตีมาว่าสับไปแต่สับแต่แต่เหลือตีเลมาน่ะนะมันเป็นของอันมีเวทีเนืจีเฟิงเนะี่เป็น,นล็อกอินเฮเดตนะข้าตีมาว่านอฮลัลโหลจาวาสุยยกก็เขาตีเห้สังนะเมื่อฟังห้อไปมาชนวในเนี่ยข้าตีใส่ปันไซมาเนอร์นะ sai bởi cái khái niệm master thứ này, hai khác quá, lời in, nâng bạc này, nhau có khái sáng điểm the first close operation này coi khái niệm j frame dot acid on close bởi này coi khái niệm mà tiệm này, mình visible true này coi, bởi này họ chỉ để hệ thứ มัของสร้าง main to object มันนะนะ new main to <ร Stevens. S 1> ี ah ่ยก็ย่อ่ะเออนะแต่จะาัของส้างอะไรเนี่ยมันติดกับขั้วสตรัตมันนะขนสตรัมันจะมันเป็นของอันมาเอ่อเสิรปันจุดไตเติ้เสิร์ฟปันไส้มันแหกันเออนะนมาเสิรปันไลนะมือฟองเขาติดกรุสถ้ามันกลุสปันเขาจะตีอื่นนกันมันหนีปันหนก็เราก็เปิดไหนเน่เพราเขามาเรียนโปรแกรมค่าลายี่นก็มันติดมันนีปัน ใช่นะเอมันเป็นฮัลโ o Java s w i n นก่นนะมันจะลำกันไันนะลำกมันเป็นเมาส์นะฟัจาว v a s w i n นะแต่มันเป็นฮัล l o Java Swing เนี่ยก็ต่างกว้างก็มันเดี่ยมใคกว้างตือหรือสิมกลนอินขานะักขใขมาเนเนี่าก็มานเนี่ยเป็นเที่ยงไอจีก็ไล่เกก็นะค้าเขามาเรนนะโปรแกรมสองอันถัดกันก็ติดไล่อยู่แอนนะแต่เป็นหนังอันค่าเขามาเจตจีฟรงออบเจกต์แต่จำอันค่าเขามาเอ็ดอินสแตนด์ทีจีฟรงออบเจกต์โอเคต้นอไติมันติบีหนัง